ในโลกที่ถูกกลืนกินด้วยหมอกเมฆยังมีนครหนึ่งลอยอยู่เหนือผืนฟ้า ผู้คนเรียกมันว่า เอลาทีน หอคอยหินอ่อนสูงตระหง่าน จักรกลเวทมนต์ส่องแสงระยับ เมืองทั้งเมือง แขวนอยู่เหนือมหาสมุทรแห่งเมฆ และที่ริมขอบเมือง ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ยืนเฝ้ามองท้องนภา คิรัน วัยเพียงสิบแปด ผิวซีดตุดจันทร์ รอยแผลบางเหนือคิ้วซ้ายในแววตาเทา แฝงไว้ด้วยความเศร้าลึก บนแขนซ้ายของเขา เรืองแสงรุนบางเบา รูปของรูนโบราณ พลังที่ยังไร้คำตอบ และอาจเป็นกุญแจ แห่งชะตากรรมของเอลาทีน ไม่มีใครล่วงรู้ว่าชะตานั้นจะพาเขาสู่การพิทักษ์ หรือการล่มสลาย นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ไปฟังเต็มๆที่ช่อง Mythoria Veil
กดติดตามไว้ด้วยค่ะ